คลิปนี้นะคะเราจะเดินทางไปยะลาค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาซื้อตั๋วรถไฟนะคะ ที่สถานีรถไฟราชบุรีค่ะ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะคะทำเป็นรถไฟรางคู่ค่ะ น่าตื่นเต้นเลยทีเดียว เราก็เลยได้เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ว่าช่วงที่เขาปรับปรุงอะค่ะ สถานีราชบุรีเป็นอย่างไรบ้าง
ลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนหัวหินค่ะ
เรามาดูกำหนดการเดินรถนะคะ สมมุติว่าเราได้ไปขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลกนะคะ เราก็ต้องมารอที่สถานีราชบุรีเวลา สิบห้าจุดสองห้า น.นะคะ
ส่วนขากลับนะคะก็คือยะลามากรุงเทพจะถึงราชบุรีประมาณหกโมงยี่สิบสี่ก็คือหกโมงเช้าเด้อเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วนะคะ
เราซื้อตั๋วรถโดยสารชั้น หนึ่ง แบบตู้นอนนะคะ วิธีการ track นะคะว่ารถไฟเนี่ยถึงไหนแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่อากูนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า track รถไฟค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่า training tracking system นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมาถึงหน้าจอนี้ค่ะ ให้กดคำว่าค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์สถานีเป็นสถานีราชบุรีที่เราจะขึ้นค่ะหลังจากนั้นกดค้นหานะคะ ตั๋วที่เราซื้อมาคือขบวนที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ นั่นหมายความว่าเราต้องถึงสถานีรถไฟตอน หกโมงเย็นนะคะ กดปุ่มสีฟ้าตัว ไอ ก็จะแจ้งว่ารถไฟเนี่ยมาถึงตามเวลาหรือมาช้ากว่าเวลา แล้วตอนนี้รถไฟอยู่ที่ไหนแล้วค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือต้องถึงสถานีรถไฟตอน หกโมงเย็นค่ะ ซึ่งเราก็มาถึงก่อนเป็นเวลา สิบ นาที และรถไฟก็มาแล้ว
รถไฟมาแล้ว เรามาทันนะทุกคน ตื่นเต้นมาก ของเราตู้สิบสองนะคะ
ผู้โดยสารสุไหงโกลกค่ะ
ตู้สุดท้ายเลยจ้ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้
พี่ขึ้นไป
จ้ะขอบคุณจ้ะ
รับเลยได้เลยพี่เปิดเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้าลองขานะ
โอ้ยเหี้ย
แกน่าน่าจะไม่ได้ ถ้าได้ทางเตียงจะอยู่ด้านบนนะคะ
ได้ยี่สิบนะคะ ได้เลยค่ะ โอ้มีน้ำเปล่าให้ด้วยนะ อ่างล้างหน้า แอร์ด้วยนะจ๊ะ มีหมอน จากเรากินข้าวที่บ้านไม่ทันนะคะ เราก็ห่อมากินบนรถไฟเลยค่ะทุกคน พี่เขามาตรวจตั๋วนะคะ
อืมเกิดตัวที่ก่อน
พี่มาก
จะลงยะลา
นี่ก็ล็อกได้ด้วย มีถุงถังขยะให้ด้วยนะคะ มีสบู่ให้ด้วย เดี๋ยวเราล้างช้อนตรงนี้ มีที่ชาร์จด้วยนะคะ มีปลั๊ก มีไฟ เปิดไฟได้ พี่เขาจะมาปูพายนะคะ พี่เขาบอกว่าปูได้ตลอดเวลา เรียก เรียกพี่เขาปูได้ ตีห้าพี่เขาก็ปูให้ ว้าว
นี่แอร์มันติดอยู่ไงครับ
อ๋อปิดได้ เรียบร้อยแล้ว มีหมอน มีผ้าห่มให้ด้วย ออกเดินเที่ยวกัน ไปเดินเที่ยว เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะคะ เราอยู่ตู้สุดท้ายเลย อันนี้คือห้องน้ำนะคะ นี่เขาปูที่นอนแล้วนะคะ นี่คือที่นอน
ต้องนอนแล้วฮะ
พร้อมนอนแล้วนะคะ เตียงล่างนะคะ รีวิวการนอนนะคะ เฮ้ย มีกะเพราไก่มาขายถึงนี่เลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะจ๊ะ นี่จ้าความสะดวกสบาย มีที่วางของนะจ๊ะ ไหมมีแอร์เย็นก็ปิดได้นะจ๊ะ ที่วางของอีกจุดหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนลงก็ต้องสำรวจนะจ๊ะ อย่าลืมของล่ะ
ของรถไฟมีชานมไข่มุกขายด้วยนะจ๊ะ โอ้โห อร่อยไหม เตียงล่างก็จะมีไฟนะคะ อยู่ด้านล่าง หมุนตรงนี้เปิดปิดความสว่าง
ขณะนี้เวลาสามทุ่มนะคะ เรายังอยู่ที่ปากท่อราชบุรี ให้ทายว่าเราจะถึงยะลาตอนกี่โมง ติดตามชม Ep หน้า บ๊ายบาย